ไอเลยทุกคน ฉีดยากันยุงอะ่ะ ไม่งั้นไม่รอดนะคะทุกคน มันมีแมง เขาเรียกอะไรนะแมลงวันป่าน่ะ เต็มไปหมดเลย ไม่ใช่ยุงนะคะ <laughs> เป็นแมลงวัน เนี่ยทุกคน เอ้า มีคนมาเก็บแล้วบ่ นี่มีคนมาเก็บแล้วจ้ะ สงสัยมันแห้งเขาไม่เอามั้ง เอ้า แล้วทำไมเขาอ๋อ สงสัยไม่ใช่ค่ะ มันหลุด ไม่มีใครมาเก็บค่ะ มันหลุดเอง มันแก่แล้วมันหลุด หลุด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 